มาช่วยนับหงส์หน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆ ดูสิจ๊ะเพื่อนๆ ช่วยนับหน่อยจ้า นับแต่หงส์นะจ๊ะไม่นับห่านจ้ะนกพิราบก็ไม่เอานะจ๊ะ มาช่วยนับหน่อยจ้ะเยอะมาก โอ้เป็นแหล่งใหญ่ที่สุดที่ส้มเคยเห็นมาจ้ะเพื่อนๆ ในอังกฤษจ้ะ เขาอาศัยอยู่ที่นี่เป็นหงส์ธรรมชาตินะจ๊ะอาศัยอยู่ในบึงนี้ ดูสิโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็มากันเพียบเลยจ้ะดูสิ ก็มาอยู่เรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆ ดูคอของเขาสิจ๊ะ อะไรจะเยอะขนาดนี้พี่รอนโดนลุมแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้า นี่จ้ะ สุดยอดสุดยอด อะไรจะสวยงามขนาดนี้ ดูสิจ้ะเพื่อนๆ ขาวขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนชุดเจ้าสาวเลยจ้ะถ้าตัวแก่ของเขานะจ๊ะถ้าตัวอ่อนก็ไม่ขาวจ้ะเพื่อนๆ ถึงเพื่อนๆนับ ถึง100ตัวได้ไหมจ๊ะส้มคาดว่าเป็นร้อยนะ เพียบเลย เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆ ช่วยนับหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่จ้ะเป็นหงส์ธรรมชาตินะจ๊ะ อ้าว หมดแล้วเหรอพี่รอน ขนมปังหมดแล้วจ้ะ ขนมปังหมดแล้ว ดูสิเขาก็จากไป สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มพาเพื่อนๆมา ให้อาหาร ขนมปังห่านนะจ๊ะห่านหงส์ จ้ะแล้วก็อยากให้เพื่อนๆมาช่วยนับด้วยจ้ะว่ามีกี่ตัว ที่นี่แหล่งใหญ่ที่สุดที่ส้มเคยเห็นมาจ้ะที่ในอังกฤษ เมืองเก่าที่เราอยู่ ก็มีเหมือนกันจ้ะหงส์แต่ไม่เยอะขนาดนี้ แต่ที่นี่ก็เยอะมากเดี๋ยวจะมานับดูนะจ๊ะว่าจะมีกี่ตัว เดี๋ยวให้เพื่อนๆช่วยด้วยจ้ะ เอาพี่รอนจัดการ พี่รอนก็จะพี่รอนสวัสดีจ้ะ <laughs> พี่รอนก็จะเตรียม จะให้อาหารพวกเขา นี่แหละจะตามมาแล้ว นี่จ้ะมาแล้วมาแล้วเห็นขนมปังแล้วจ้ะ โอ้ย มาก็ หลายตัวอยู่จ้ะก็หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ <laughs> ช่วยนับด้วยนะจ๊ะว่าเห็นกี่ตัว เพื่อนๆเห็นกี่ตัวจ้ะ นี่จ้ะก็ โอ้ยนกทะเลก็มีจะบินสูงอุ้ยดูสิ เขาบิน ว่ายน้ำมาเร็วมากเลยจ้ะเพื่อนๆ ไอความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่120 กิโลต่อชั่วโมง <laughs> ดูสิโอ้ย เฮ้ยกองทัพ หงส์บุกแล้วจ้ะเพื่อนๆโอ้ย มาดูกันเร็วมาดูกันเร็วอย่างใหญ่ เยอะมากเยอะมากทั้งตัวใหญ่ด้วยตัวอายุน้อยก็มีจ้ะสีของเขาจะไม่ค่อยขาวบริสุทธิ์เท่าไหร่จ้ะเพื่อนๆเห็นไหมจ๊ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ อันตัวขาวๆนี่แก่ๆนะจ๊ะไอตัวที่ไม่ขาวตัวอ่อนๆจ้ะ นี่จ้ะโอ้ยตามมาเรื่อยๆเลยจ้ะเพื่อนๆโน่นจ้ะ ตามมาเรื่อยๆแล้วก็นับด้วยนะจ๊ะว่ากี่ตัวเพื่อนๆเห็นไหมนับช่วยด้วยนะจ๊ะ นี่จ้ะ ส้มจะพยายามทำคลิปเดียวนะจ๊ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ พี่รอน ก็ไปซื้อขนมปังมา เขาก็ ให้กินไปแล้วครั้งหนึ่งจะหมดก็เลยต้องไปซื้อมาใหม่ ซื้อมาใหม่ดูสิ น้องๆเพียบเลยจ้ะเนี่ย หงส์เยอะมากครั้งแรกที่เห็นหงส์เยอะขนาดนี้จ้ะเพื่อนๆเยอะจริงๆดูสิยังมาอยู่เรื่อยๆจ้ะนอน อย่าว่ายน้ำเร็วมากนะ เท่าไหร่นะ120กิโลต่อชั่วโมงเหรอ <laughs> นนนะจะกำลังตามก็กำลังจะมาอยู่เรื่อยๆนะจ๊ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ต้น willow tree ก็สวยงามมากจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ นกพิราบนกพิราบก็มีนี่จ้ะนกพิราบ แล้วก็มี ห่านคอยาว คอยาวสีดำด้วยจ้ะ นี่จ้ะ ตัวอ่อนก็มีหลายตัวอยู่จ้ะเพื่อนๆส้มก็มองเห็นอยู่1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11ตัวนะจ๊ะตัวอ่อนเขาจะเป็นสีไม่ขาวเท่าไหร่นะจ๊ะ ก็คาดว่าปีหน้าคงจะมีผงเพิ่มขึ้นมาอีกจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวเขาก็จะวางไข่กันอีกจ้ะ นี่จ้ะ วางไข่กันอีก เขาก็ไม่ค่อยทะเลาะกันเท่าไหร่จ้ะนี่ขนาดว่าไม่ทะเลาะนะจ๊ะ ตอนที่ส้มอยู่เมืองเก่าของเรานี่เขาจิกนะเขาจิกเป็ดจิกห่านนี่ขาหักเลยนะจ๊ะเพื่อนๆแต่อยู่ที่นี่ไม่เห็นเขาไม่มีเห็นเป็นตัวขาหักเลยจ้ะ แต่ส่วนมากเขาจะจิกกันที่ขาจ้ะไอ้หงนี่มันคอยาวใช่ไหมล่ะ มันก็จิกเพื่อนนะจ๊ะจิกพวกไอ้ ห่านนะจ๊ะพวกเป็ด ส้มก็เห็นที่ ไอ้บึงที่บ้านเก่าของเรานะจ๊ะ เยอะมากเลยจ้ะที่เขาขาหักขาหักเขาก็ มากินอาหารด้วยจ้ะมากินอาหารได้ ก็ส้มก็คาดว่าพวกไอ้หงนี่แหละจะจิกเขาอะจิกที่ขานะจ๊ะ นี่จ้ะ ก็นกพิราบก็กินอยู่ข้างบน เอา สามัคคีกันเข้าไว้ จะได้อยู่กันนานๆจ้ะ ตัวนั้นก็ ว่ายมา นี่ก็เริ่มมาเรื่อยๆนี่จ้ะ นี่อีก เอาตัวนั้นตัดสินใจกลับไปสองตัวนี้มา ก็เพื่อนๆก็ นับได้กี่ตัวแล้วจ๊ะ สวยงามมากเลยจ้ะ ส้มก็นับแต่ตัวอ่อนเขานะจ๊ะตัวแก่นับไม่ไหว นับแต่ตัวอ่อนเขา นี่ก็ตามมา อันนี้ก็ตัวอ่อนจ้ะนี่ตัวอ่อนก็มาอีก
Hello. You want to chase them?
นี่จ้ะ
Let me, I'm gonna pet on
ดูสิโอ้ยโอ้ย นี่ตัวอ่อนนะจ๊ะ คงจะไม่ใช่พี่น้องนะจ๊ะถ้าพี่น้องเขาไม่กีกันมั้ง
Come on, let's go closer.
โอ้ยขนาดว่าไม่ดุร้ายนะเนี่ย <laughs> ไม่ดุร้าย อันนี้หงก็ตามไอ้ห่านก็ตามมานี่จ้ะห่านก็มีแต่ตัวอ้วนจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ
Again.
นี่จ้ะ ทางโน้นก็มาจ้ะกำลังจะมา
I will put the brake on.
ห่านคอยาว ห่านคอยาว แล้วก็หงส์
There's like a park over here.
อันนี้คาดว่าสองผัวเมียจ้ะ
We need to go to the other side if we want to play.
ดูสิโอ้ยเขาว่ายน้ำเร็วมากเลยจ้ะ
Scared to step here. Hello, plum. You wanna bite me? You wanna bite me? <laughs> You're staring at me. You don't do this again.
Do not too close.
นี่จ้ะ ขนมปังพี่รอนก็ซื้อมาเพียบ
What is all this one?
Try to feed this one.
What is it? Shit!
I think. I think.
นี่จ้ะ
Oh, see? See? He's eating.
ท้ายที่สุดนี้ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ขอทุกท่านโชคดีแล้วก็มีแต่ความสุขจ้า เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะเพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้าโชคดี love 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 สวัสดีจ้า
Somebody you're feeding.